สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมจึงควรรู้จักภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำในผู้ป่วยโรคเบาหวาน จริงๆผู้ป่วยโรคเบาหวานก็คือมีน้ำตาลในเลือดสูงแต่ที่เรา ต้องให้ความสนใจกับ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำในผู้ป่วยเบาหวานก็เพราะว่ามันเป็นอันตราย โดยเฉพาะในคนสูงอายุเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ ทีนี้สาเหตุที่มัน จะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ย ในคนไข้เบาหวานซึ่งมีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็จะเกิด ช่วงที่มีการให้ยาลดน้ำตาลขนาดสูงๆซึ่งบางทีไปพบแพทย์แล้วน้ำตาลไม่ลงเนี่ยมีการเพิ่มขนาดยานะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำได้ หรือว่าบางทีก็ได้ยาเท่าเดิมเนี่ยแต่มีออกกำลังกายอย่างหนัก พอออกมากมันมีการดึงน้ำตาลในเลือดมาใช้มากมันก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำก็มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ หรือบางทีก็ได้ยาเท่าเดิมแต่ ลดอาหารหรือกินอาหารพวกแป้งกับน้ำตาล น้อยเกินไป ก็ทำให้ยาเนี่ยมันเหมือนกับดูเหมือนออกฤทธิ์มากเพราะว่าเราได้อาหารเข้าไปน้อยก็เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือบางที มีการ กินอาหารผิดเวลาเลื่อนเวลาออกไปนะครับถึงเวลานั้นไม่ได้อาหารน้ำตาลยามันออกฤทธิ์ลดน้ำตาลอยู่มันควรจะได้อาหารมื้อนั้นแต่มันมีการเลื่อนออกไปห่างออกไปอีก มันก็เลยเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี้ย มันจะทำให้มีอาการอย่างไรส่วนใหญ่มันก็จะมีอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว มีเหงื่อออกมาก หิวความรู้สึกก็คือหิวนะครับ อันนั้นก็คือเป็นอาการเริ่มต้นของมันเนื่องจากมันมีการกระตุ้นอะดรีนาลีนออกมานะครับจากการที่เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ อะดรีนาลีนก็ทำให้ใจสั่นทำให้หัวใจเต้นเร็วมีเหงื่อออกนะครับ คืออาการแรกๆแต่นี้ถ้าเกิดมันผ่านอันนั้นไป มันก็จะไปถึงอวัยวะส่วนที่สำคัญที่ใช้น้ำตาล แบบเป็นแหล่งพลังงานอย่างมากๆเลยก็คือสมอง ถ้าขาดน้ำตาลไปสมองก็จะเริ่มทำงานผิดปกติเพราะฉะนั้นถ้าผ่านจุดที่มีใจสั่นเหงื่อออกหัวใจเต้นเร็วแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่สมองคือมีตาพร่ามัวมีสับสน เริ่ม งุนงงคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วจนกระทั่งถึงระดับหมดสติหรือเสียชีวิตไปเลยนะครับ ก็คือเราก็ต้องสังเกตให้ได้ตั้งแต่เมื่อเรารู้สึกแปลกๆมีใจสั่น มีเหงื่อออกมากแล้วก็รู้สึกหิว อันนั้นก็ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ก็ทำยังไงล่ะ ก็รีบกินของหวานเข้าไปเลยนะครับกินเข้าไปก่อนไม่ต้องกลัวว่าน้ำตาลจะขึ้นและตอนนั้นขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรแล้วแต่ต้องรีบกินเข้าไปก่อนแล้วไปพบแพทย์นะครับ ทีนี้ ไออาการที่บอกมาเนี้ยใจสั่นเหงื่อออกหัวใจเต้นเร็วมันอาจจะถูกบดบังจากยาบางตัวเช่นพอดีคนไข้มีโรค เบาหวานแล้วก็มีความดันโลหิตสูงด้วยแล้วก็ได้รับยา ลดความดันโลหิตบางชนิด มันก็ทำให้อาการเหงื่อออกใจสั่นหัวใจเต้นเร็วเนี่ยมันไม่มีทั้งๆที่น้ำตาลลดอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับมันอาจจะเกิดได้ หรือว่า เราไปมีอาการตอนนอนนะตอนที่เรากำลังหลับแล้วเนี่ยแต่มันเกิด มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ คนที่อยู่ข้างๆก็ต้องสังเกตว่า เขาจะมีเหงื่อออกมากผิดปกติ ตอนที่เขานอนเนี่ยออกแบบไม่สมเหตุสมผลอาจจะห้องก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากแต่ทำไมเหงื่อแตกมากตัวเย็นอะไรแบบนี้นะครับก็ให้สงสัยว่าจะมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำที่เกิดขึ้นขณะหลับนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ อย่าเพิกเฉยกับอาการเตือนพวกนี้โดยเฉพาะบางทีขับรถอยู่ มันมีอาการเหมือนใจสั่นเหงื่อออกเหมือนจะน้ำตาลต่ำแล้วเราคิดว่าขับไปอีกนิดเดี๋ยวก็ถึงแล้ว แต่บางที อาการมันเกิดมากจนไปถึงที่สมองสมองไม่มีน้ำตาลในเลือด ไม่ไปเลี้ยงสมองเนี่ย เกิดอาการสับสนตาพร่ามัวก็อาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุ เป็นเหตุให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิกเฉยกับอาการ เตือนต้นๆของมันนะครับรีบหาของหวานกินก่อน จอดรถก่อน หาของหวานอะไรกินให้เรียบร้อยอย่าคิดว่าขับไปนิดก็ถึงนะครับมันอันตราย ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
อยากให้เธอหันมา หันมา มองกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ ที่มีใครสักคน สักคน ยืนอยู่หลังเธอ โปรดอย่ามองข้ามไป ข้ามไป มองกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ ที่มีฉันทั้งคน ทั้งคน ยืนอยู่หลังเธอ และพร้อมจะเป็นคู่ใจ อย่าจากไปเลย ที่รัก ลืมความหลังที่มี ใครไม่รักช่างเขา นะคนดี ที่ตรงนี้ยังมีฉัน อีกคน อย่าจาก ไปเลย ที่รัก ที่ตรงนี้ ยังมีฉัน อีกคน